สวัสดี สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้จูนมุมความสุขนะคะ พามาชมน้อง น้องนกแก้วนะคะ นกแก้วเขาชอบส่องกระจก ตอนนี้ยังยังเด็กอยู่นะคะ ยังเด็กอยู่ ยังฟังไม่ได้ ยังพูดไม่ได้ เดี๋ยวเขาโตอีกหน่อยเขาก็จะพูดได้นะคะ เพื่อนๆ กำลังน่ารักเลย กำลังน่ารักเลย สวัสดีท่านผู้ชมก่อนลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูก หนูชื่ออะไรเอ่ยบอกนะ หนูชื่ออะไร ชื่ออะไรแม่
ซื้อยังมึง แต่เขาเขาขี่หมูลงมา ไปซื้อมาไหม
<laughs> น่ารักจังเลยลูก
เบิร์ดเบิร์ดอีก
เบิร์ดเบิร์ดเหลือเบิร์ดเบิร์ดเลยลูก ไม่ใช่เบิร์ดเบิร์ดเหรอคะ น่ารักจัง สวัสดีท่านผู้ชมก่อน ทักทายท่านผู้ชมก่อนลูก สวัสดีค่ะ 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 หนูยังไม่ชินใช่ไหมลูก น่ารักจังเลย เบิร์ดเบิร์ดน่ารักจังเลยลูก บ้านสวยด้วยนะลูก ส่องกระจกใหญ่เลย อุ้ยส่องกระจกใหญ่เลย นอนละ จะส่องกระจกสวยเลยลูก ส่องกระจกสวยแล้ว สวยยังลูก สวยยังคะ จ้าเอ๋จ้าเอ๋สวยยังลูก ฟังหรือแม่พูดอะไรลูก หนูกำลังฟังว่าแม่พูดอะไรใช่ไหม ค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ